เปิดเร็วเข้าไปยิงโอ้โห มาอันตรายมากครับมับคูดนี่เป็นคนเริ่ม บอลอยู่กับทีมไทยได้เดี๋ยวเดียวจริงๆครับ เปิดไซด์ก้อยขึ้นเอ้ามงโอ้โห
โอ้
มาเปิดไซด์ก้อยให้มับคูดดูครับนะครับธีรพัฒน์โนชชัยยาจาก SCG เมืองทองยิง
โอ้โหแม่นี่ตัดสินใจยิงเลยนะครับพีรพัฒน์
แรกของทีมไทยมงเอ้าโอ้โหสกัด มา จังหวะมงของพรรษานะครับ ยืนคุมเส้นพอดี ธีรพันธ์เอาเป็นมงคลนะครับพอไหมครับมงคลเปิดเข้ามาได้มงโอ้โห
มงคล
มามันบอลมันสุดไปหน่อยนะครับอาเมด
ต้องรอจังหวะครับ
ขวาสุดมีคาเรลเลี้ยงลายอยู่ครับวิ่งเลี้ยงลายอยู่ยิงฉลับโอ้โห มาลูกนี้ฟอซี่ หมดเวลา
ติดท้ายซะหน่อยครับโอมาแหม่เซ็งครับ
เกมเริ่มครับครึ่งหลัง ไทยกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เสมอกัน 0-0 30 หลาครับ
โอ้ยยิงกระดอนพื้นแล้วกวินทุบออกมาได้ครับโอ้เล่นเร็วเลยครับตอนนี้ ข้างหน้ามีสองคนเปิดเข้ามาสกัดอุ้ยโดนไปเรียบร้อยครับ
เอ้า โอ้โห
เรียบร้อยครับ ได้จนได้ครับมงคลทศกัยครับ 1-0
โอ้ฉวยโอกาสเล่นเร็วนะครับแล้วริมเส้นพีรพัฒน์เปิดเข้ามาโอ้โห มาเปิด น้ำหนักทิศทางนี่ป้องกันยาก
แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมรักประเทศไทยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับนี่คืออารมณ์ของมงคลครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ
โอ้โห
ธีรพัฒน์สวยมากครับ นี่ครับสกัดมาลอดแล้วมงคลงัดเข้าไปได้ครับโอ้โหแซ
คามิส โยน โป่งโอ้โหมงฉลับแล้วด้วย ทางพรรษาทางเฉลิมพงษ์อาครับ เปิดโอ้โหยิงเลยครับโอ้โหยัดเลย
กวินครับเซฟไปได้ครับ
23 หลายิงโอ้โห
โอ้โหกวินบินได้ครับปัดออกมา
มา เปิดเข้าไปใหม่ขึ้นมงเอาทิ้งก่อนครับยังไงครับเพื่อตีเสมอ ธีรพัฒน์ขึ้นมาตาโอ้ยหลุดมาแล้วครับมาพุทธยิงโอ้โห โอ้โหลูกยาวเขาได้ผลเลยครับ
แล้วมาต้านี่เขาตัวไม่สูงแต่เขากระโดดสปริงก็เท้ากระโดด
โอ้โห ว่างเลยดูครับ
มาต้าเทคตัวดูครับโดดเทคตัวก่อน
โอ้
พีรพัฒน์แล้วก็เนี่ยครับเข้าช่องเฉลิมพล
หมดเวลาครับหมดเวลาเสมอกัน 1-1 นะครับไทยกับสหรัฐ